กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะฮะดูนะฮะหอมเจียวโรยเลยครับ โคตรได้ สวัสดีครับ ผม M Barber ฮะคนที่เข้ามารับชมฮะอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมนะอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามที่เพจด้วยครับเอาครับวันนี้ ก็จัดตามคำขอนะครับพี่เอ็มทำไมไม่กินยำทะเลเลยเนี่ยครับเดี๋ยวจัดแล้วนะมียำกุ้งสดนะครับแล้วก็ปลาหมึกนะฮะลวกๆแล้วก็หอยนางรมนะฮะก็จัดทะเลให้น้องคนที่ขอเข้ามาเลยนะฮะพี่ก็จัดให้เต็มที่ฮะแต่พี่ชอบแบบยำพริกเผานะพี่ชอบความเข้มข้นของพริกเผานี่เด็ดเด็ดจริงๆฮะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับคลิปวิดีโอต่างๆแล้วก็คำติเตียนทุกอย่างเลยเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นนะแล้วก็อย่าลืมนะฮะช่วงนี้ฮะหน้าเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับห่มผ้าห่มผ่อนนะฮะแล้วก็ขับรถออกไปไหนก็พยายามใส่แมสแล้วก็ใส่หน้ากากนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะฮะให้ระมัดระวังนะหน้าหนาวนี่มันกระจายเร็วนะครับเอาครับเดี๋ยวกินแบบนัวๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงนะครับน้ำเก๊กฮวยมา เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนครับหนึ่ง สอง สามจัดไป โคตรได้เอาครับนี่ครับเยิ้มๆเลยนะฮะวันนี้ก็จัดกันแบบตามคำขอน้องๆเลยนะรับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยฮะมีมะระขี้นกด้วยขาดไม่ได้จริงทุก อี พี ต้องมีมะระขี้นกนะฮะ อืม เดี๋ยวให้ดูครับกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะฮะอืมคลุกกับหอมเจียวนะฮะดูนะฮะ ตัวแรกไปก่อนฮะ อืม อืมเผ็ดด้วยครับ หอยนางรมก่อนฮะ อืม ก็ถึงแล้ว อืมขึ้นดังครับ ปลาหมึกครับ อืม โคตรเด็ด หอมเจียวโรยเลยครับ ปลาหมึกครับ ช่วงนี้เน้นผักเลยนะฮะ เดี๋ยวข้าวเหนียวผมต้องลดหน่อยจะอ้วนไม่ได้ครับ สะใจจริงครับกับหอมเจียวเนี่ยโอ้เข้ากัน จะเด้งดีเลยขนาดนี้ครับ หมดนี่หมดแค่ร้อยแปดสิบบาทนะครับไม่รวมผักนะผักก็จานละสามสิบเหลือจากส้มตำอีพีที่แล้วนะครับ เป็นเมนูกับแก้มที่ จัดประเด็ดฮะ ดูไซส์เลย ที่จริงก็ชอบกินอีพีทะเลนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ทำให้ทุกคนได้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวถ้าอาการตอบรับดีก็ทำเรื่อยๆครับ อืม โคตรฟิน กุ้งตัวใหญ่มากครับ มันเดิงมากเต็มปากเต็มคำ อืม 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 อารมณ์กุ้งเหมือนกระโดดเตะปากครับเด้งแหงครับบอกเลย หอมเจียวมาครับ โคตรเข้า ลองกินบ่อยๆนะผิวพรรณดีอะ ได้อนุมูลอิสระด้วยนะมะระขี้นก แล้วมันก็สร้างภูมิคุ้มกันเม็ดเลือดขาวนะที่ผมไปอ่านมาแล้ว เป็นผักที่ดีมากนะมะระขี้นกเนี่ย ถึงว่ามีแต่กุ้งครับมีปลาหมึกอยู่นะ หอยนางรมครับ แซ่บคัก ใครอยากแก้มแดงลองตองเนี่ยจัดเลยนะมะเขือเทศแล้ว กินเนี่ยแก้มแดงของต้องหมดอะ โคตรได้ โอ้ โอ้ เผ็ดครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านฮะผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับขอบคุณมากจริงนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ไว้นะครับเผื่อมีเมนูอะไรเด็ดๆเราจะจัดสรรให้ทุกคนที่ขอเข้ามานะครับก็จัดไปแล้วนะฮะยำทะเลนะครับหรือว่าเกาเหลาทะเลดีกว่าพริกเผานะโอ้อร่อยมากต่อไปก็จะเป็นตำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจัดให้แน่ครับตำปลาร้าหอมๆอย่างเงี้ยผมเลยชอบที่ช่วงนี้ชอบแบบกลิ่นปลาร้ามากเลยแซ่บหลายจริงๆแต่เมนูนี้ก็ถือว่าคนไม่ทานปลาร้าก็อร่อยนะก็อย่าลืมฝากร้านตัดผมด้วยนะครับอยู่ซอยจินตคามนะครับอยู่กลางซอยนะครับถ้าใครสนใจตัดผมทรงไหนก็ได้ครับเบอร์โทรอยู่ข้างล่างคลิปนี้นะครับอยู่อุดรหนองคายหนองบัวลำพูใกล้ๆนะครับก็จัดกันได้ครับไปครับเดี๋ยวผมไปตัดผมพรุ่งนี้แล้วแล้วเจอกันนะครับขอบคุณนะทุกคนบ๊ายบาย